ในการเดินทางในทุกๆครั้ง แต่ละครั้งการเดินทางของเรานั้นจะแตกต่างกันออกไปค่ะ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของน้องมิมี่เอง จะเดินทางมุ่งหน้าสู่ลาวใต้ เพื่อไปชมธรรมชาติในช่วงของฤดูฝนนั่นเองค่ะ ซึ่งลาวใต้ถือได้ว่ามีมนต์ขลังแล้วก็มีมนต์เสน่ห์มากๆเลยค่ะในเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ลาวใต้ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ การเดินทางในครั้งนี้ น้องมิมี่เดินทาง 3 วัน 2 คืนค่ะ โดยรถประจำทางระหว่างประเทศจากอุบลราชธานีในรอบของตอนเช้าประมาณ 9 โมงครึ่งค่ะ ถึงตัวนครปากเซประมาณเที่ยงเกือบบ่ายเลยค่ะสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ โดยตั๋วเดินทางไปกลับประมาณ 400 บาทนั่นเองค่ะ กับบรรยากาศบริเวณโดยรอบหลังจากที่เราออกจากด่านตม.มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นทัศนียภาพของเมืองโพนทอง และเราจะเข้าสู่ในส่วนของตัวนครปากเซ โดยเราจะข้ามไปที่สะพานลาวญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความยาวมากๆเลยค่ะ นครปากเซเป็นเมืองเอกของแขวงจำปาสัก อยู่ริมแม่น้ำโขง เป็นเมืองใหม่เพิ่งตั้งได้ไม่นาน เมื่อที่ตั้งบริเวณอยู่ปากแม่น้ำเซโดนนั่นเองค่ะ พอมาบรรจบกับแม่น้ำโขงที่นี่ เขาเลยเรียกว่าปากเซนั่นเองค่ะ เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจกับแขวงจำปาสักเอง และนับถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจของลาวใต้เลยค่ะ ทำให้นครปากเซ หรือเมืองใกล้เคียง กลายเป็นที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆแห่งของประเทศเลยค่ะ ที่ไม่แพ้ใครเลยนั่นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นั่นก็คือตาดขะมึดที่น้องมิมี่จะไปเดินป่ากันนั่นเองค่ะ อยู่ที่เมืองปากช่องแดนงามค่ะ อยู่ในเขตของอุทยานของดงหัวสาวนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ในส่วนของนครปากเซแล้ว ก่อนการเดินทางของเราในครั้งนี้ น้องมิมี่ตั้งงบไว้ประมาณ 5,000 บาทค่ะ กับการแลกตังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองปากช่องแดนงาม หรือว่าปากช่องแดนหนาวนั่นเองค่ะ ประมาณ 40 กิโลด้วยกันค่ะสำหรับการเดินทางของเราในครั้งนี้ จุดแรกที่ทุกท่านจะได้ชมกันนั่นก็คือร้านกาแฟ CC 1971 Cafe อยู่ที่เมืองปากช่องแดนงาม ร้านกาแฟแห่งนี้นะคะ แต่เดิมเป็นสถานที่ที่เคยเป็นตึกของการไฟฟ้าเก่า ซึ่งอยู่ในสมรภูมิรบเมื่อครั้งสงครามอินโดจีนประมาณ 50 กว่าปีแล้วค่ะ ปัจจุบันยังมีร่องรอยการต่อสู้เอาไว้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นซากความเสียหาย อาคารที่โดนทิ้ง รอยกระสุนต่างๆนะคะ ทำให้บรรยากาศที่นี่ดูขลังแล้วก็ชวนให้เข้าชมมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะสำหรับคาเฟ่แห่งนี้ เราสามารถขึ้นไปบริเวณด้านบนเพื่อถ่ายภาพในมุมต่างๆได้เลย เป็นร้านคาเฟ่ที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า บรรยากาศดีแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะด้วยค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะมุมถ่ายภาพและบรรยากาศดีๆค่ะ ยังมีกาแฟนะคะที่เป็นกาแฟอาราบิก้าที่ปากช่องแดนงามนี้เป็นที่ราบสูงบริเวณเขาจะปลูกกาแฟกันส่วนใหญ่ กาแฟอยู่ที่นี่หอมมากเลยนะคะ เสร็จจากร้านกาแฟแล้ว เราจะเดินทางเข้าที่พักกันสำหรับคืนแรกเป็นสถานที่ที่พักผ่อนแบบสบายๆค่ะสำหรับคืนแรกของเราอยู่ที่ดินฟ้าดาวนั่นเองค่ะ เป็นสถานที่ที่ให้ความเงียบสงบมากๆเลย เพราะว่าอยู่ในป่า มีประมาณ 4-7 หลังเท่านั้นนะคะสำหรับที่พักแห่งนี้มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลย ที่พักของเราวันนี้จะเป็นแนวส่วนตัวนิดๆแล้วจะเป็นแนวเหมือนกระโจม แต่ว่าเหมือนอยู่บนอวกาศเลยค่ะ ที่พักค่อนข้างที่จะโล่งมองเห็นท้องฟ้า พอตกกลางคืนแล้วเราจะชมดาวชมอะไรกันประมาณนี้ค่ะ แต่ด้วยที่ว่าพื้นที่ตอนนี้นะคะฝนตกหนักมากๆเลยทำให้อากาศโดยรอบนี้มีแต่ต้นไม้จ้ะไม่ได้เห็นอะไรเลย แต่ว่าที่พักนี้ดีมากๆเลยนะคะ มีทั้งฮีตเตอร์ให้เราเพราะว่าอากาศอยู่ที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะคะ บรรยากาศในตอนกลางคืนที่พักของเราค่ะ มองเห็นท้องฟ้าทั้งหมดเลยบริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านนอกกันนะคะ ที่พักของเราจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ ใสๆมองเห็นธรรมชาติในยามค่ำคืน หรือนอนชมดาวกันก็ได้เลยนะจ๊ะสำหรับที่พักของเรา เดี๋ยวเราจะเดินไปทานข้าวกันนะคะ เส้นทางจะเป็นแบบนี้เลย ที่พักจะห่างกันมากๆเลยค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลย สำหรับอาหารของเราในวันนี้เป็นอาหารแบบสบายๆชิลๆนะคะ ก็จะทานร้อนๆกันเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะหนาว หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพักผ่อนกันเพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องไปเดินป่าแล้วก็ไปลุยธรรมชาติกันนั่นเองค่ะ ฝนตกนะคะพรุ่งนี้ก็จะต้อง save ตัวเองนิดหนึ่งกับการเดินทางของเรา วันนี้เราจะพักผ่อนกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับอากาศดีๆ พรุ่งนี้เช้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นของเราค่ะ กับอากาศที่เย็นสบายหมอกหนามากๆเลยค่ะ ในตอนเช้าของอีกหนึ่งวัน เช้านี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะนอนไม่หลับจ้ะเพราะว่ามันสว่างมากเลยจ้า แต่อาหารเช้าที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ เขาจะทำกระเป๋าปิกนิกมาให้เราเลยนะคะ กับการพักผ่อนของเราในครั้งนี้นั่นเองค่ะ พร้อมแล้วเราจะเดินทางกันต่อนะคะ เราจะเดินทางเข้าตัวเมือง เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์นะคะ เผื่อมันมีทากแล้วก็อาหารน้ำดื่มของเราค่ะ เตรียมติดตัวลงไปด้วย
เนี่ยน้องสาวสาวงาม
ซื้อน้ำมันค่ะ เราจะเดินทางไปที่บ้านหนองหลวงนะคะ กับเส้นทางตอนนี้บอกได้เลยว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ เราจะเดินทางไปที่บ้านหนองหลวง ซึ่งบ้านหนองหลวง ตอนนี้เขาก็มีการจะทำโฮมสเตย์นะคะ ถ้าอยากจะใกล้ชิดกับชาวบ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะไปพักที่โฮมสเตย์ได้เลย การเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ เราจะเดินทางกัน2คนค่ะ มุ่งหน้าสู่ การเดินป่าในครั้งนี้ค่ะ
วิดีโอได้นี่ วิดีโอได้นี่
พักหนำหรือเปล่า เริ่มหยุด โอ้ย เขาไปด่านใหญ่หรือเปล่า
ตอนนี้เรามาถึงที่น้ำตกตาดเสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลย ในส่วนของการเดินทางของเรา เรายังคงเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงเหวนั่นเองค่ะ การเดินทางของเราค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไปนั่นเองค่ะ อยู่บริเวณของ น้ำตกนะคะค่อนข้างที่จะเย็นสบายแล้วก็ลื่นมากๆเลยทั้งขี้โคลนนะคะสัตว์ป่าต่างๆนะคะที่เป็นสัตว์ขนาดเล็ก
ไปเลยไปเลย
ดีหน่อยที่ว่าบริเวณนี้นะคะตอนที่น้องมิมี่ไปยังไม่มีตัวทากนั่นเองถ้ามีแล้วเยอะมากเลยนะคะบอกได้เลยว่าแต่ละรอบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยตามเส้นทางของเรานะคะก็จะมีบริเวณของน้ำตกค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน อากาศเย็นสบายไม่เหนื่อยเลยสำหรับคนที่ชอบในส่วนของธรรมชาติบอกได้เลยว่าสวยงามและก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
เย็นเดี๋ยวไป ทางนี้ อ่า
ตาดขะมึด สวยมากค่ะ คุ้มค่ากับการเดินทางมาก เส้นทางค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางธรรมชาติ เพราะว่าเราจะเดินลงเขามาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงข้างล่าง ไกลมาก
ถึงแล้วค่ะ ตาดขะมึดที่ฉันใฝ่ฝัน สวยมากนะคะ ซึ่งตรงที่ตาดเสือที่เราเห็นตรงนั้นแหละค่ะที่มันไหลลงมาด้านล่างนั่นเองนะคะบรรยากาศโคตรดีมากเลยอากาศเย็นสบายเหมือนเดิมค่ะขออนุญาตเซลฟีก่อนนะคะเพราะว่า อดใจไว้ไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะว่ามันสวยจริงๆเลยปกติแล้วมากันแค่2คนนะคะแต่พอเดินลงมาที่น้ำตกก็จะมีนักท่องเที่ยวท่านอื่นที่เขาเดินทางมากับไกด์ท้องถิ่นเหมือนกันค่ะ
เลิศ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ทองที่แปะหน้าฉัน เลี้ยวมาทางนี้เลี้ยวมาทางนี้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยวไปเบื้องตาเลี้ยวไปเบื้องตา เลี้ยวเบื้องตา โอเค เลี้ยวเบิ่งตาเลี้ยวไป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 ตา เลี้ยวมาเบิ่งซ้ายมือเบิ่งซ้ายมือ เลี้ยวเบิ่งหน้าผา
ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปที่ ด่านใหญ่ เดินทางไกลมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องปีนเขา ปีนโขดหิน ทางลาดชัน มีแค่ ที่จับ ที่เป็นไม้ธรรมชาติ อยู่ในป่า อันนี้ได้ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตรงที่เราจะพักแรม ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว อันนี้เดินใหญ่ ด่านใหญ่ อันนี้คือ ขึ้นมาด้านบนแล้วหลังจากที่เราลงไปข้างล่าง เราเดินประมาณ เดินจาก ทางเข้า ด่านใหญ่ ไปตาดกระเหมือบข้างนอกข้างล่างนะคะก็ ไม่ไกลนะแต่ว่า เราเดินทางแบบว่า ระยะทางก็ไม่ไกลแต่ว่า มันได้ขึ้นเขา ปีนก้อนหินที่มันเป็นทางชัน ที่เราจะลงไปน้ำตกอะค่ะ อันนี้คือขึ้นมาด้านบนแล้วนะ ไม่ได้ปีนแล้วค่ะกลับก็เราจะไม่ได้กลับทางเดิม เราจะกลับทางใหม่ เธอฉันเหนื่อยมาก แต่ว่าฉันก็มีความสุขมาก เธอดูสิ ฉันเดินขึ้นเขามานะ ฉันเดินลงน้ำตกมานะ ระยะทางก็ ไกลอยู่ ไกลแห้ง หิว
หลังจากที่เราเยี่ยมชมธรรมชาติอย่างโดดดื่มแล้วที่ตาดขะมึดในเหวลึกนั่นเองนะคะ
เอามาเลยเอามาเลย
ตอนนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาบริเวณด้านบนที่เราจะทำการพักแรมกันในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ ที่เขาเรียกว่าด่านใหญ่นั่นเองค่ะ
สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ มีต้นสนด้วยนะคะ สภาพอากาศดีมากเลย
ไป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 
น้องถ่ายแนวนอนมันจึงจะไปลง YouTube
เห็นบ่ หมอกเนาะ มันจะแบบว่าไล่ไปจุ่มกันอยู่บนอันนี้
นี่
อยู่หมองภูมันเป็นหองภูเข้ามา ไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย
ตะวันตกดินเนาะ ตอนนี้หมอกออกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแสงพระอาทิตย์ขึ้นมา สวยมากเลย สวยมาก อ๋อ อันนี้เปิดแฟลช ยามค่ำคืน
เลยครับ บ้านก็ดีอยู่นะ แต่ตรงนี้ดีกว่า หรือเปล่า
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าอีกหนึ่งวันค่ะ เช้านี้อากาศดีมากๆเลย หมอกเยอะมากเลยนะคะ ทำให้บรรยากาศโดยรอบเย็นสบายเหมือนเดิมค่ะ บอกได้เลยว่าทริปนี้ฟินมากๆเลยค่ะ
Maybe
ม้วนดอกไส้ ประวัติศาสตร์ ครับวันนี้
ภารกิจของเราใกล้ที่จะสำเร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราพักค้างแรมกันอยู่ที่ด่านใหญ่1คืนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันอีก1ทางนะคะ เดินทางแป๊บเดียวค่ะไม่ไกลกับการเดินทางของเราในครั้งนี้ การเดินทางในครั้งนี้บอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเดินทาง ที่ลาวใต้นั่นเองค่ะ อากาศดีมากภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะคะกับการเดินทางในครั้งนี้ หลังจากนี้เราจะเดินทางกลับกันนะคะ เจอกันที่ปากเซค่ะ เราจะเดินทางอีกประมาณ 40 กิโลเหมือนเดิมนะคะ
บรรยากาศอากาศตอนเที่ยง
เราก็จะเดินทางกันยาวๆเลย หลังจากที่เราออกจากป่าแล้วนะคะ ก็จะกลับเส้นทางเดิมค่ะ มุ่งหน้าสู่นครปากเซนั่นเองประมาณ 40 กิโล กับการเดินทางในครั้งนี้น้องมิมี่บอกได้เลยว่าสนุกสนานท้าทาย แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เยอะเลยนะคะสำหรับการเดินป่าในครั้งนี้ บอกได้เลยว่าสนุกสนานมากๆเลยนะคะ
บ๊ายบายถึงบ้านแล้ว
คงจะได้พบเจอกันใหม่ในทริปหน้า ขอให้มีความสุขกับการเดินทางในทุกๆครั้งค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ